S S C V Corporation.
ทุกคนเคยประสบปัญหานี้หรือไม่คะ ปัญหาใหญ่สำหรับคุณแม่บ้านทั้งหลาย กับผ้าขาวที่เลอะคราบต่างๆนานา ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ไม่ได้ดั่งใจสักครั้ง แถมกลิ่นน้ำยายังแรงอีก กลุ้มใจจริงๆค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปด้วยตัวนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะบอกว่าตัวนี้คืออะไร เรามาดูประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้กันก่อนว่าจะเจ๋งสักแค่ไหนค่ะ เห็นแค่นี้ก็ว้าวแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการใช้กันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้น้ำจำนวน สอง ลิตรค่ะ ผสมกับผงซักฟอก สอง ช้อน และผงที่เราเตรียมไว้อีก หนึ่ง ช้อนค่ะ สามารถใช้กับเครื่องซักผ้าได้ด้วยนะคะ คนละลายให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราจะนำผ้าที่เลอะคราบต่างๆ ใส่แช่ลงไปค่ะ คราบแรกนะคะจะเป็นคราบซอสต่างๆค่ะ นี่แล้วเราก็แช่ลงไปเลย คราบที่สองนะคะ ก็คือคราบน้ำมันเครื่องนั่นเองค่ะ และคราบที่สามนะคะ ก็คือคราบลิปสติกหรือเครื่องสำอางต่างๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่แช่รวมลงไปเลยค่ะ และเราจะแช่ผ้าทิ้งไว้ สามสิบ นาที เพื่อให้เราสามารถซักผ้าได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแช่ผ้าครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาซักผ้ากันค่ะ ขยี้ตรงจุดที่เป็นคราบนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าเราไม่ได้ใช้แรงเยอะเลยค่ะในการขยี้ คราบก็หลุดออกมาแล้ว ง่ายมากๆเลยค่ะ และเราก็จะซักผืนอื่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งสามผืนเลยค่ะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าผงขาวๆตัวนี้คืออะไร เขาคือ Sodium Percarbanate นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้สามารถใช้ในการซักผ้าขาว ผ้าสี กำจัดกลิ่นอับ ทำความสะอาดคราบต่างๆบนพื้นกระเบื้องหรือพื้นไม้ได้ดีค่ะ หรือปรับสภาพน้ำในการเลี้ยงกุ้งก็ยังได้เลยนะคะ การใช้งานของเขารอบด้านจริงๆเลยค่ะ หากทุกคนอยากได้ลองไปใช้งานก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ เรามีให้เลือกหลายขนาด ทั้งขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ห้าร้อย กรัม และ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ตัวช่วยดีๆ สำหรับคุณแม่บ้านทั้งหลาย อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะ ติดต่อสอบถามได้ที่บริษัท sscv corporation จำกัด หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ และ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะ สามารถเพิ่มไลน์จากเบอร์มือถือได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ เอส เอส ซี วี เรื่องเคมีเรามีพร้อมค่ะ